หวัดดีจ้าป้านกเด้อจ้า วันนี้ก็วันที่3 กุมภาพันธ์เนาะ บ้านใครหนาวเด้ง <laughs> ก็โคราช16 องศาจ้ะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว ลมฉิวฉิวเลยจ้ะ นี่ ถ่ายบรรยากาศสวนบ้านป้านกเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยหนาวแท้ๆหนาวแท้ๆเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนก็เสียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้มน้ำเอาจ้ะต้มน้ำอาบ <laughs> ต้มเตาแก๊สจ้ะ โอ้หนาวจริงๆหนาวจริงๆนี่ก็7 โมงกว่าแล้วจ้ะ ตะวันยังไม่ขึ้นเลย นั่นน่ะ มันจีครึมๆครึมๆกันนี่จ้ะ นี่เด้อนี่เด้อ หนาวแท้ๆหนาวแท้ๆจ้ะ มามามาหนาวด้วยกันเด้อก็ไหนหนาวเด้อ แถวไหนหนาวคือบ้านป้านกเด้อ มามามา
มีตับต้มได้นี่
โอ้นี่เด้อนี่เด้อ
มันไปยังไงมันไปได้เมียประมาณ
มามามาฝิงไฟกันเด้อ
อืม
หนาวแท้ๆจ้ะ16 องศาจ้ะโคราช
มีตับต้มไม่กินยัง
ก็อื่นหนาวกันไหมเนาะนี่ นี่จ้ะ อะไรต้มนี่นะยาย
มัน
มันกระบุก
มัน
มัน
มันมก
มันกระบุกเชื่อม
เชื่อมนี่ มันกระบุกจ้ะ
กระบุกนี่
มันไอ้อย่างนั้นมันบ้าน
นั่นน่ะ
เฮ้ย
มันแดงนี่
ว่าปูนเป็นไง
โอ้ไม่ใช่กระบุกแล้วจ้ะมัน
กูตายอยู่
ฮะ
แดง
ไม่ดีกินดอก
นี่จ้ะ
เขาก็กินไม่ได้
นี่
คนเฒ่าคนแก่หนาวเนาะจ้ะเนาะมานั่งผิงไฟกัน
หนาวแล้วเลย จากเป็นคนเฒ่า
บรรยากาศบ้านๆเด้อจ้า มามามา <laughs> บ้านนอกบ้านนอก
ผิงไฟด้วย
เขาอายุน้อยมันตายดีก็ขออย่างคน
นี่หมาก็หนาวคนก็หนาวจ้ะ
แต่เราอยู่ว่าจำก็ไม่ยอมตาย
ฉันน่ะคือจะอยู่ไม่ถึงดอกตาเอ้ยปวดแข้งปวดขาปวดตัวมือ
บรรยากาศเด้อจ้ะเด้อแถว
ที่ตายไวแท้
อืม
บ้านป้านก
ตายฉันก็คือฉันไม่มีแรงแก
หนาวกินจ้ะ
โอ้โหคือกันเดินไปเป็นคนเหนื่อย
ตาแกนั่งกินมะขามขัวจ้ะ <laughs> กินมะขามขัวดังก๊อบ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 
มะขามขัว
เออมันนาน เขา เกรงใจมันเกี่ยวนาน
มาฟันยังดีก็กินอร่อยเนาะ ขัวมะขาม
แม่อายุเท่าไรล่ะมีฟันเขียวเนาะ
จ้ะ
อืม
ฉันคอนมดเป็ดมด
70แล้วยัง เกือบ 70ยัง
ฉันก็เคี่ยวไม่ได้ดอกฟันหักหมดเลย
พี่แง้มเท่าไรล่ะ
พวกเรา
อืม
แต่แยม69นี่
โอ้70 เราหมด
แม่ฟัน
ว้า
โลแหละ
ดีเนาะ
กี่ได้ 70กี่ได้ 700ได้ดิ
ถึงเขียวได้ทำ
มาเด้อมาเด้อ
เหมือนเกิดมา